แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าววัดสูงเม่น ประชุมเตรียมจัดงานประเพณี ตากธัมม์ ตานข้าวใหม่หิงไฟพระเจ้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มรดกธัมม์ ความทรงจำแห่งโลก Documentary Memorial of the World เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่วิหารพระเจ้าใจดี วัดสูงเม่น อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ พระครูปัญญาสารวินิต เจ้าอาวาสวัดสูงเม่น ประธานฝ่ายสงฆ์ พระครูวิบูลสรพันธ์ รองเจ้าอาวาสวัดสูงเม่น พร้อมด้วยนางเรณูเที่ยงไทย ปลัดอำเภอสูงเม่น ประธานฝ่ายฆราวาส นางจงกลณีอินทรสมใจ นายกเทศมนตรีตำบลสูงเม่น นายเพ็ญก่อกอง กำนันตำบลสูงเม่น สภาวัฒนธรรมจังหวัดแพร่ สภาวัฒนธรรมอำเภอสูงเม่น หน่วยงานภาครัฐ เอกชน กำนันผู้ใหญ่บ้าน และคณะกรรมการวัดสูงเม่น เข้าร่วมประชุมเตรียมจัดงานประเพณีตากธัมม์ ตานข้าวใหม่หิงไฟพระเจ้า วัดสูงเม่น วัดพระธรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจัดเป็นปีที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ค่ะ ซึ่งปีนี้ประเพณีตากธัมม์ ตานข้าวใหม่หิงไฟพระเจ้า จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มกราคม สามวันสามคืน ภายในงานประกอบด้วยการทำบุญตักบาตร นิทรรศการตักธรรมเมืองคัมภีร์ธรรมโบราณ ขบวนแห่ธรรมที่ยาวที่สุดในโลก ตานธรรม ตานตุงเงิน ตุงทอง ประจำปีมะเสง มีพิธีเปิดงาน มีการแสดงศิลปวัฒนธรรมบนเวที นอกจากนั้นมีการเสวนาเรื่องตำนานคัมภีร์ครูบามหาเถร มรดกธรรมสู่มรดกโลก ชมนิทรรศการสาธิตมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นเมืองแพร่ และพิธีแห่ข้าวใหม่ไม้หิงไฟพระเจ้า บูชาธรรมรอบวิหารพระเจ้าใจดี ส่วนวันสุดท้ายมีพิธีหิงไฟพระเจ้า การแสดงแสงสีเสียง สืบสานตำนานครูบามหาเถร รักษามรดกธรรม ต่อยอดสู่มรดกโลก และพิธีจุดประทีปล้านนา หนึ่งร้อยแปด ดวง และเวียนธรรมแผ่เมตตารอบวิหารพระเจ้าใจดีค่ะ
อำเภอพระ ก็มอบมือพระครูพิบูล
ขอเจริญพรท่านปลัดเรณูเทียงไทย
ท่านเจ้าคุณเจ้า เรียนท่าน วัฒนธรรมจังหวัดนะเจ้าท่าน นายกเทศมนตรีตำบลสูงเม่นท่านกำนัน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะเจ้า วันนี้ท่านนายอำเภอติดภารกิจนะเจ้าก็เลยมอบหมายให้เจ้ามา มาร่วมประชุมแทนนะเจ้า สืบเนื่องจาก วัดนะเจ้าสูงเม่นจะมีการจัดงานประเพณีตากธัมม์ตานข้าวใหม่หิงไฟพระเจ้าช่วงวันที่สิบเอ็ดถึงสิบสามมกราคมสองร้อยหกสิบแปดที่จะถึงแห่งวันที่เดือนนี้นะเจ้าประมาณเดือนปลายนะเจ้าแต่วันนี้ได้เชิญผู้เกี่ยวข้องมาร่วมประชุมนะเจ้าเจ้าในฐานะตัวแทนของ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 ท่านนายอำเภอนะเจ้าวันนี้ก็คงได้มาร่วมนะเจ้ามาร่วมแสดงความคิดเห็น แต่ต่อไปเจ้าก็ขออนุญาตนะเจ้าก็ได้รับทราบบอกว่าปีนี้นะเจ้าได้รับงบประมาณสนับสนุนจากงบพัฒนาจังหวัดหรือห้องง่ายๆงบผู้ว่านะเจ้าโดยงานดำเนินการคือสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแพร่นะเจ้าแล้วก็หน่วยงานที่จะเข้ามาสนับสนุนมาดำเนินการร่วมที่จะแจ้งงบประมาณร่วมกันก็คือเทศบาลตำบลสูงเม่นนะเจ้า ในลำดับต่อไปเจ้าก็ขออนุญาตให้ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแพร่นะเจ้าได้ดำเนินการ ตามระเบียบวาระการประชุมนะเจ้าในส่วนของเจ้าก็คงจะได้ได้ร่วมเสนอข้อคิดเห็นหรือ ข้อเสนอแนะการดำเนินงานร่วมกับผู้เข้าร่วมประชุมต่อไปนะเจ้า
เชิญชวนคณะกรรมการทุกท่านได้มีสิทธิ์ ร่วมกันเสนอ เพราะตอนนี้กำหนดการต่างๆนั้นเรายังไม่ได้ออกอย่างเป็นทางการเที่ย แต่ว่าก็ได้มีการหารือ ในเบื้องต้นบางส่วนที่เพื่อจะได้เร็วขึ้นทำเป็นร่างกำหนดการโดยเฉพาะทาง สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแพร่เปิดตอบรับนะเปิดได้ส่งบุคลากรมาเพื่อที่จะได้มาแจ้งว่า เรื่องของที่ไปที่มางบประมาณและก็ในส่วนของ กำหนดการอย่างต่างๆว่าจะจะได้จะเพิ่มจะได้ทางวัดมีอย่างพ้องทางจังหวัดก็จะร่วมอย่างพ้องอย่างพ้องเนาะในโอกาสนี้ก็จะมีอยู่สองส่วนเนาะที่จะได้เสนอก่อนแล้วก็เดี๋ยวทุกท่านก็ได้ฟังเมนูอาหารแล้วเพื่อจะเพิ่มเติมเสริมอะไรอย่างมันล้ำขึ้นหรือว่าจะตัดลดตัดร้อนอะไรอย่างก็ได้ร่วมพิจารณาในการนี้ก็จะได้ให้ทางท่าน วัฒนธรรมจังหวัดแพร่เนาะความทีมงานเพิ่นได้ มานำเสนอกิจกรรมของเพิ่นก่อนที่เพิ่นจะมีอย่างพ้อง ที่วันนี้ก็อยู่ในกำหนดการเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวทางว่า
การ เจ้าวาดวัดสูงเม่นค่ะรองเจ้าวาดวัดสูงเม่น ปลัดอาวุโสนะคะผู้บริหารผู้นำท้องที่ท้องถิ่นและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะคะในส่วนสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแพร่นะคะใน ปีนี้นะคะปี สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ต้องบอกว่าเป็นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแพร่นะคะได้จัดทำโครงการนะคะเพื่อขอรับงบประมาณสนับสนุนนะคะในส่วนงบพัฒนาจังหวัดแพร่นะคะแล้วก็ในปีนี้นะคะกิจกรรมที่เกี่ยวข้องนะคะในการยกระดับเทศกาลประเพณีนะคะในพื้นที่จังหวัดแพร่เนี่ยเราได้กิจกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุนยกระดับเทศกาลประเพณีอยู่สามกิจกรรมนะคะหนึ่งในกิจกรรมนั้นก็คือกิจกรรมที่วัดสูงเม่นนะคะที่จะจัด กิจกรรม ตากธัมม์นะคะที่วัดสูงเม่นแต่ว่าเราเนี่ยจะใช้ ภายใต้โครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะก็คือเป็นโครงการพัฒนาอัตลักษณ์วัฒนธรรมสู่เมืองเศรษฐกิจสร้างสรรค์กิจกรรมยกระดับการท่องเที่ยววิถีแพร่นะคะภายใต้ธีมก็คือมรดกธรรมความทรงจำแห่งโลกนะคะตรงนี้เนี่ยจะเป็นกิจกรรมนะคะที่ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแพร่นะคะโดยกลุ่มส่งเสริมงานศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมนะคะร่วมขับเคลื่อนกิจกรรมในการยกระดับเทศกาลประเพณีในครั้งนี้นะคะ ช่วงแรกนะคะขออนุญาตนำเสนอนะคะกิจกรรมนะคะคร่าวๆนะคะที่ทางกลุ่มงานนะคะได้จัดทำเป็นข้อเสนอเบื้องต้นนะคะที่ทำร่วมกับคณะกรรมการดำเนินงานในสำนักงานนะคะในส่วนของที่ทางจังหวัดแพร่ได้สนับสนุนให้ จัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะเป็นจำนวนเงินหนึ่งล้านบาทนะคะเพื่อที่ จะจัดกิจกรรมในคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะสำหรับ กิจกรรมนะคะที่ทาง คณะกรรมการสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแพร่นะคะได้ ร่วมกันดำเนินการนะคะการท่องเที่ยววิถีแพร่นะคะมรดกความทรงจำแห่งโลกนะคะกิจกรรมจะมีทั้งหมดนะคะก็จะเป็นการจัดขบวนแห่นะคะมรดกธรรมความทรงจำแห่งโลกนะคะภายใต้ธีมมรดกธรรมความทรงจำแห่งแห่งโลกนะคะร่วมกับขบวนแห่ในงาน ประเพณีนะคะที่ได้จัดทำนะคะก็จะมีทั้งป้ายขบวนนะคะขบวนเครื่องสักการะตามโบราณล้านนานะคะก็คือประกอบไปด้วยทั้ง สุ่มดอกสุ่มพลูสุ่มหมากแล้วก็ต้นผึ้งต้นเทียนนะคะแล้วก็มีขบวนปราสาทลมนะคะอัญเชิญคัมภีร์ธรรมนะคะส่วนที่สองนะคะก็จะเป็นการจัดพิธีเปิดงานนะคะก็อาจจะมีในส่วนของการจัดเตรียมทั้งการแสดงศิลปวัฒนธรรมนะคะแล้วก็การจัดเตรียมสถานที่นะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งเวทีฉากระบบไฟระบบเสียงนะคะแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะเป็นข่วงภูมิปัญญาสลากเมืองแพร่นะคะจะมีข่วงอยู่ห้าบูธนะคะได้แก่ บูธของสลาก แกะสลักไม้นะคะงานพุทธศิลป์สลากตีขันเงินแล้วก็หอสัตราเวียนผ้าล้อแล้วก็มีกุ๊บหล่อนนะคะ อีกกิจกรรมหนึ่งนะคะเป็นกิจกรรมเวิร์กช็อปนะคะที่ส่งเสริมให้เด็กและก็เยาวชนนะคะแล้วก็คนที่สนใจนะคะสามารถเข้ามาร่วมกิจกรรม ใน กิจกรรมเวิร์กช็อปได้กระเป๋าผ้าแล้วก็ปั๊มเทียนนะคะซึ่งเป็นการต่อยอดที่ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแพร่นะคะเราได้ มาร่วมการให้ เด็กและเยาวชน แล้วก็คนที่อยู่ในชุมชนได้มีการพัฒนาสินค้า แล้วก็ผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมที่มีอยู่ในชุมชนอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็นกิจกรรมเวิร์กช็อปที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ แล้วก็มีธรรมความทรงจำแห่งโลกแนวศิลปะวัฒนธรรมแขนงที่เป็นไฮไลท์นะคะ ที่ทางทีมงานมรดกโลกนะคะ ให้มีศิลปินที่มี
ของงบประมาณไปอะค่ะก็คือเขียนในธีมมรดกธรรมความทรงจำแห่งโลกนะคะ Documentary Memorial of the World นะคะ เป็นกิจกรรมยกระดับการท่องเที่ยวนะคะ หลายท่านอาจจะสงสงสัยว่าทำไมเราเราถึงต้องต้องชูเรื่องนี้คือสองปีที่ผ่านมาเราเขียนในห่วงของเรื่องงานประเพณีแล้ว ปรากฏว่างบเราตกไปนะคะ แล้วก็ขาดการได้รับการสนับสนุนนะคะ ก็เลยพยายามหาธีมงานใหม่ๆที่จะ ยกระดับงานประเพณีของเรานะคะ ก็เลยเขียนธีมนี้ไปนะคะ ซึ่งทางวัดสูงเม่นของเราเนี่ยมีเอกสารที่สำคัญนะคะ ได้รับรางวัลจากยูเนสโกนะคะ หลายท่านอาจจะทราบแต่ว่าเราจะทำยังไงให้มีให้ยกระดับความสำคัญตรงนี้นะคะ ให้เยาวชนหรือว่าให้ให้คนอื่นได้ได้รับรู้รับทราบ แล้วก็สามารถที่จะต่อยอดมาเป็นผลิตภัณฑ์หรือต่อยอดในเชิงเศรษฐกิจกับอำเภอสูงเม่นแล้วก็จังหวัดแพร่ได้นะคะ ก็เลยออกมาในธีมของมรดกธรรมนะคะ ปีนี้ค่ะ
จัดประชุมในวิหารพระเจ้าใจดีนะเพราะว่า เป็นครั้งแรกรอบปฐมฤกษ์ที่เราประชุมงานตากธรรมก็อยากจะให้สิ่งที่เป็นมงคลเนี่ยออกไปออกจากวิหารหลังนี้ เพื่อจะได้เผยแพร่ญาติโยมจะได้ไปแพร่ที่ถูกต้องวันนี้ก็เลยเชิญชวน ที่เกี่ยวข้องครบทุกฝ่ายแต่ก็ยังจะครบเลยนะความจริงถ้าจัดงานจริงเนี่ย ก็จะต้องหลายฝ่ายนักกว่านี้หน่อยตอนนี้ก็เอาที่หลักๆที่ได้ร่วม ร่วมบุญกันมา ตลอดจนถึงปีนี้ก็ถ้าเป็นปีฟื้นฟูในปีที่สิบเก้าแต่ถ้าเป็นปีนับตั้งแต่สมัยหลวงปู่นี่ปีที่หนึ่งร้อยหกสิบแปด ครับสมบูรณ์ครับ สำหรับกำหนดการในปีนี้ในปีหกแปด ร่างกำหนดการนั่นเขาก็ได้มาพิจารณา เนิ่นๆแล้วก็ประชุมเนิ่นน้อยทุกปีนี่ก็จะประชุมคนใกล้ๆอย่างเดียวนะแต่ปีนี้เขาเริ่มเร็วเหตุผลหนึ่งก็คือมีเรื่องของทางงบจังหวัดเปิดได้เข้ามาแล้วก็เปิดจะต้องไปรีบไปทำ ที่หาอย่างต่างๆหาผู้รับจ้างหาอย่างเพราะนั้นเขาก็เลยเริ่มก่อนเนิ่นๆจะได้มีความเตรียมพร้อมก็เลยกำหนด ซึ่งเขาทางกรรมการนั่นเป็นกำหนดเป็นค่ำตามธรรมนี่นะเป็นค่ำก็คือสิบสาม สิบสี่ สิบห้าค่ำเดือนสี่เหนือเดือนสองไทย ซึ่งในปีหน้าเนี่ยก็จะตรงกับ วันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามซึ่งจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์จันทร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันที่สิบเอ็ดวันเสาร์เป็นเสาร์ที่สองของเดือนมกราซึ่งจะตรงกับวันเด็กพอดีนะตรงกับวันเด็กก็จะชนงานหลายงานหน่อยวันเด็กนี่นะท่านปลัดสุภชัยอบจก็จัดหลายๆที่เป็นก็จัดวันเด็กนะแต่ก็ดีทีมเขาวัดเขาอาจจะไปเกี่ยวกับเด็กหน่อยเนาะอาจจะได้ตามบ้านตามเมืองคนนะทางรัฐบาลแบบนี้ก็จะมีสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามซึ่งกำหนดการนั่นวันเสาร์ที่สิบเอ็ดมกราคม โดยภาพรวมเขาจะเริ่มตั้งแต่ เจ็ดโมง เจ็ดโมงจะได้ปีนี้จะอัญเชิญคัมภีร์ออกมาก่อน นะคุณเตียนี่เอาตักบาตรก่อนแล้วก็ไปไปเชิญที่หลัง มันมันค่อนข้างที่จะ เวลาทำบุญตักบาตรแล้วก็กระจายกันแล้วนะอันนี้ก็เลยจะอัญเชิญก่อนออกจากหอนิพพานมามาในวิหารอัญเชิญมาแล้วก็จะได้ทำบุญตักบาตรแล้วก็ฟังเทศน์ฟังอย่างก็จะจบในวิหารนี่เลย จากนั้นก็เทศในพิธีช่วงเจ้า เก้าโมงก็จะมีการชมเทศกาลเริ่มเปิดเทศกาล ตากธรรมเมืองคัมภีร์โบราณห้าฐานการเรียนรู้ ก็จะเป็นคัมภีร์ใบลาน ก็จะมีฐานต้มใบลานฐานจานธรรมหอคัมภีร์เวียนธรรมตานธรรมและก็ตากธรรม อันนี้จะมีทางหน่วยงานทางทททสำนักงานแพร่เป็นการให้การสนับสนุนในส่วนของกิจกรรม ในช่วงวันนี้นะแล้วก็ส่วนเพราะว่าเทศกาลจะอยู่ตลอดสามวันนะแต่ว่าจะเปิดในวันแรก แล้วก็ช่วงขวายมาก็จะมีการปฏิบัติธรรม เอาเลิกเอายามน้อยเป็นปฐมฤกษ์นะก็จะในวิหารเนี่ยนะเพราะว่าเขาจะมีการแห่ช่วงแรงก็ขอเอาบุญบุญใหญ่บุญจากการภาวนามาปฏิบัติก่อนเป็นถวายบูชา แล้วก็ หลังจากนั้น ถวายภัตตาหารเพล บ่ายโมงก็จะมีการปฏิบัติธรรมแห่งช่วงหนึ่ง ในวันแรก แล้วก็หลังจากนั้นสามโมงครึ่งสามโมงครึ่งก็จะได้ไปเตรียมขบวนแห่ธรรมยาวที่สุดในโลกซึ่งวันนี้ทางท่าน ผู้แทนของท่านนายอำเภอสูงเม่นเปิดกมานี่เพราะว่าเขาได้ขอใจสถานที่ของทางเปิ้ลก็คือจะไปเริ่มขบวนแห่ที่หน้าอาคารไม้ที่ว่าการอำเภอสูงเม่นเพื่อประชาสัมพันธ์ในส่วนของอาคารสถาปัตยกรรม ในอำเภอสูงเม่นเราตัวเองเนาะเพราะมีสื่อหลายสื่อ ก็จะไปเริ่มที่ท่านในส่วนในส่วนตัวเนี้ยก็จะได้ขอปีแล้วได้ได้ความร่วมมือจากทุกหน่วยงาน ที่เปิดส่งบุคลากรมาโดยเฉพาะทางโรงเรียนนี่จะกำเนิดการศึกษานะทางกศนทาง วิทยาลัยสารพัดช่างทางโรงเรียนสูงเม่นวิทยาคารทางโรงเรียนอนุปกวัชรินทร์วันนี้ได้เชิญเชิญมาหมดเลยนะแล้วก็หน่วยงานราชการหน่วยงานเอกชนแล้วก็ชุมชน ก็ได้มามามาช่วยกันแห่เพราะนั้นก็จะได้ขอความร่วมมือในในส่วนนี้ ในส่วนของขบวนแห่ ชุดขาวเนาะเป็นขบวนไหว้พระเลทชุด มีสามเรื่องเนี่ยที่เกี่ยวกับเนี่ยสามพันเกี่ยวกับสามเรื่องนี้เพราะนั่นก็จะมีการเนี่ยที่เปิดจะทำเรื่องของเทศกาลเนาะมีเปิดเจิญเฉพาะในในสูงเม่นเฮาก็จะเจิญทั้งบ้านอื่นมาเลยเนาะเรื่องเกวียนเรื่อง ขันเงินกุ๊บร้อนสัตตาอย่างนี้นะ เนี่ยอาจจะมีซุ้มเทศกาลเป็นซุ้มเป็นซุ้มเป็นซุ้ม และในส่วนของชุมชนเขาก็จะมีชุมชน ซุ้มของหมู่บ้านที่เรียกกันเนี่ยหมู่สามหมู่สองหมู่หนึ่งหมู่เจ็ดหมู่แปดที่เปิดมารวมกัน เนาะแล้วก็เนี่ยเพื่อจะมีการเปิดและการตลาดของวัฒนธรรมต่างๆ
ที่เขาเริ่มขบวนนะเจ้าสิบหกนาฬิกา ขยับแบบหน่อยได้ไหมเจ้าเพราะว่า สักสักสี่โมงครึ่งนะเลิกงานพอดี ตรงนั้นรถมันจะ อ๋อวันวันเสาร์ถ้าวันเสาร์มีปัญหา
และท่านรองเจ้าอาวาสแล้วก็ สำนักงานจังหวัดแล้วก็ ผู้เข้าร่วม ประชุมทุกท่านนะเจ้าสำหรับเทศบาลปีนี้ก็ หัวขบวนก็ตานวัฒนธรรมเนาะเหมือนกับน้อง แพรวเปิ่นได้ นำเรียนตะกี้ก็คือในเรื่องการจัดหัวขบวนนี้ทางวัฒนธรรมเปิ่น ดูแลก็ ในส่วนของเทศบาลก็จะเข้ามาเติมเต็มในส่วนของเอาชุมชนเข้ามารวม ขบวนในตรงนั้นก็ว่าก็คือด้วยใจเอามาธีมเนาะธีมชุดขาวหมดเลยทั้งห้าชุมชนนะเจ้าเนาะก็ปีนี้เราก็ หัวขบวนเราก็ มีแล้วแล้วเราก็สุ่มไปทางชุมชนเต็มที่ห้าชุมชนตรงนั้นก็ก็ยากคือก็เอา ความ พร้อมเพรียงของชุมชนก็จะยากคือ คือดีที่สุดนะเจ้าเพราะว่าเพราะว่าอย่างน้อยเม็ดเงินเนาะเงินหัวขบวนเนาะก็มีตังวัฒนธรรมเข้ามาช่วยหนุนช่วยหนุนและช่วยเสริมเติมเต็มคือเขาก็จะได้จัดกับชุมชนทั้งห้าชุมชนเพื่อที่จะ เป็นภาพรวมที่ มีความสวยงามที่ขาวเป็นที่สีขาวหมดเลยนะเจ้าเนาะสำหรับในส่วนของ กิจกรรมแต่ละวันวันแรกนะเจ้าเนาะก็จะมี การจัด เสนอไอ
ท่านปลัดท่านนายกและทุกๆท่านนะครับ ครับงานตากธรรมก็ วัดสูงเม่น ทำทุกปีแล้วนะครับ ในส่วนของประสบการณ์หรือว่า ด้านต่างๆนะครับก็น่าจะรับทราบกันแล้วนะครับบางสิ่งบางอย่าง อาจจะทำไปแล้วมันอาจจะคัดนะครับอาปีนี้อาจจะ ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่ทาง วัฒนธรรมจังหวัดจะได้สนับสนุนงบประมาณ หนึ่งล้านบาทนะครับ ก็ถือว่า เป็นโอกาสดีนะครับวัดสูงเม่นครับ ในส่วนของขบวนนะครับทั้งทั้งสิบหมู่บ้านเดี๋ยวผมก็แจ้งได้ครับในทีมงานของปกครองนะครับนะอบรม ครับแต่จะเสนอนิดน้อยครับเกี่ยวกับวัฒนธรรมเนาะ การประกวดแต่ละครั้งนะครับมันจะบ่มีประเพณีผมอยากได้ประกวดประเพณีอาจารย์วัดนะครับ สืบสานประเพณีอาจารย์วัดในการขึ้นกราบธรรมเนี่ยมันได้มีนะครับ แต่บ่มีของใครเลย คือการสืบสานวัฒนธรรมรอนจะบ่รู้จักเลยนะครับ ที่ขึ้นกราบธรรมวัดอ่ะก่อนก่อนเจ้าจะเทศธรรมอ่ะ จะมีการขึ้นธรรมขึ้นธรรมก่อนโดยอาจารย์วัดนะครับอยากได้อาจารย์วัดแต่ละที่นะประกวดกัน งบประมาณขอขอทางทางวัดธรรมจัดเอานะครับ ถ้ายากนะครับจะมีจุดแรกจุดเดียวตีเดียวนะครับที่ทำ แล้วมันเข้าบรรยากาศได้ว่ามันเป็นงานธรรมนะครับ แล้วก็ก็จะได้เข้าในรูปแบบของวัฒนธรรมว่าเป็นประเพณีวัฒนธรรมเลย นะครับก็เดี๋ยวก็เพื่อทาง ทางพระอาจารย์หรือว่าทางพชครับแต่ละวัดแต่ละที่จะไปเฟ้นมาเองว่าอาจารย์ไหนที่มีเสียงดี ถ้าเสียงบ่ดีเป็นอุปสงค์ครับ ต้องเอาเสียงดีมาแข่งกันครับต้องเสียงดีต้องต้องไพเราะนะครับก็
ท่านพระครูปัญญาสารวิทย์นะครับเจ้าวาดวัดสูงเม่นนะครับท่าน พระครูวิบูลย์สรพันธ์นะครับรองจากวัดวัดสูงเม่นนะครับท่านประธานจังหวัดแต่นะครับท่านผู้นำก็คือท่านกำนันเคนกำนันอำเภอสูงเม่นแล้วก็ท่านผู้นำท้องถิ่นท้องถิ่นทุกที่ท้องที่ท้องถิ่นทุกที่นะครับท่านปลัดเรนูนะครับก็ได้นะครับท่านวัฒนธรรมจังหวัดแพร่นะครับว่าผมมีบุญเนาะไปอยู่สุโขทัยเนี่ยนะครับกับบังเอิญนะครับเนาะไปเซ็นในเรื่องของการประกวด Craft and Folk Art นะครับเนาะอันนี้ก็ จอแปรก็พยายามนะครับพยายามที่จะจะเดินรอยนะเดินรอยที่ว่าจะเอาให้ได้นะครับเป็นเมือง Craft and Folk Art นะครับแต่นะครับมาสัมผัสวัดสูงเม่นแล้วโอ้โหของนี้ปะเลอร์เลยครับเนาะแล้วก็ทางกรรมการวัดก็เข้มแข็งนะครับเนาะผมหันแล้วครับผมผมโมห่วงเลยนะครับ <laughs> ผมบอกท่านพระครูวิบูลย์สารพันธ์ผมโมห่วงเลยนะครับเพียงแต่ว่าเขาต้องมา จัดลำดับอย่างต่างๆให้มันบูรณาการกันอย่างท่านกำนันเพนเสนอมานี่ผมว่าก็ดีมากเลยนะครับอีกอันหนึ่งนะครับผมกลัวมันอย่าลุดไปนะที่บอกเกี่ยวที่มันนะประเพณีเนี่ยครับเนาะคือความเชื่อนะครับเนาะท่านลองสังเกตดูถ้าไปทำบุญแต่ละวัดแต่ละวัดเนี่ยนะผมก็ตะเวนไปหลายหมู่บ้านหลายตำบลนะจริงเหมือนกันนะครับ <laughs> วันเห็นจริงเหมือนกันนะครับเนาะไม่
เหมือนทุกปีนะครับเนาะแต่ เริ่มจากขบวนนะครับ ครับขบวนมีปัญหานะครับจราจรเต็มครับวันวันแม่นะครับเต็มแล้วก็มีกำลังเสริมจาก สายตรวจนะครับ ในการที่ว่าดูแลอยู่ครับครับมี ทุกอย่างครับเพราะว่าฐานเดิมๆมันมีอยู่แล้วครับเนาะแต่ถ้าจะเสริมอย่างถ้าจะอย่างรถน้ำเนี่ยถ้าจะให้ตำรวจนำกับหนังสือไป ทางกำหนดการว่าเป็นรถนำของตำรวจเลยจะได้กับปิดท้ายจะได้ ครับ
แปลเป็นเลขอริยมรรคมีองค์แปดไม่ได้เกี่ยวกับธรรมหน่อยนะฮะแต่ว่าซึ่งในกิจกรรมเนี่ยทางวัฒนธรรมเปิดก็ก็สนับอยู่สนับสนุนอยู่ประมาณที่ห้าฐานเนาะ วัดก็จะได้ จะได้เสริมเพิ่มมา ในส่วนนี้นี่คือพอพอวันเทศกาลนี่จะมีตลอดสามวันเลยนะ คือมีตั้งแต่สามวันเลยเพราะนั้นก็จะมีการการสาธิต สามวัน สามวันนะฮะตอนนี้ก็จะมีฐานเนี่ยสวยดอกไม้ผ้าหม้อห้อมเพ่นผ้า การทำผ้าห่อกำพีหมอนผ้าต้นมือนะ งานพุทธศิลป์เนี่ยทั้งทั้งอันนี้เราก็ทำกันมาทุกปีอันนี้จะเป็นเรื่องของทางชุมชนนะฮะแปรรูปเนี่ยข้าวแดงข้าวหลามข้าวปั้นข้าวจีข้าวแพร่ อันนี้ก็ทางว่าทำ จังหวัดแพร่เพื่อจะสนับสนุนดูแลในส่วนของ ส่วนส่วนนี้นะฮะแล้วก็มีการสาธิตการทำไม้หลัวหิงไฟพระเจ้านะฮะ หิงไฟพระเจ้า เพราะนั้นในแต่ละกิจกรรมเนี่ยก็มีสาธิตด้วยนะฮะปีแรกก็จะมีสาธิตก็นักท่องเที่ยวคนมาก็จะได้รู้ว่า มีวัตถุดิบอย่างของทำจะได้ หรือว่าไม่หลัวหิงไฟเนี่ยเปิดกับเปิดกับพระโหนะมาดูกับมีอย่างเหลืองๆใส่ตาเปิดเนี่ยความหมายคืออย่าง เพราะนั้นก็แต่ละหมู่บ้านอันนี้เดี๋ยวก็จะรู้กันในรายละเอียดอย่างกำนะก็จะเป็นช่วงช่วงช่วงค่ำ ช่วงค่ำนี้ แล้วก็ช่วงค่ำเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็มีการประกวดแม่บ้าน การประกวดแม่บ้านเนี่ยก็จะเอามาใส่ในวันที่สองนี้คืนที่สองเนี่ยนะคืนที่สองนี้ จะแสดงสลับกับนักร้อง นักร้อง เนี่ยตะกี้เปิดเสนอเนี่ยเสนอสถานเนี่ยเป็นไม่เมือง เดี๋ยวเดี๋ยววันที่สองนี้ท่านมีความเห็นอย่างอื่นจะได้ความเสนอได้นะฮะ
นโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่นะเจ้าที่ท่านก็ ร่วมกับ ทุกหน่วยงานนะเจ้าตีเขียนขอรับงบประมาณสนับสนุนเพื่อยกระดับเทศกาลประเพณีใน พื้นที่ของจังหวัดแพร่นะเจ้าแล้วก็เป็นหนึ่งใน ข้อที่ท่านได้สั่งการนะเจ้าว่าการดำเนินงานในทุกๆกิจกรรมที่ได้รับงบประมาณไปคือนำงบประมาณเนี่ยบูรณาการการทำงานเพื่อขับเคลื่อนกับทุกหน่วยงานนะเจ้ามาร่วมคิดนะเจ้าบูรณาการงานเพื่อยกระดับเพื่อเป็นงานที่มีชื่อเสียงของอำเภอสูงเม่นแล้วก็ของจังหวัดแพร่เจ้าเจ้าขอบคุณเจ้า